อยู่นี่เลยนี่แม่นี่แหละโอ้ป็นหวังเลยเนาะโอ้ตักน้อนนาทำผู้สมอืมอู้เฮ้ยแบกเลยโอ้ครั้งแรกที่เห็นพี่น้องพอตรงเรื่องตักน้ำไปกินพี่น้องเลย อ้อยนี่ะฮัมห,หอนบนห่นเมียนแล้วสบายดีทุกท่านทัวร์ามานีพบกับซองบีเอ็นซาล่าเนาะหรือว่าบ้าบุนนำนั่นเอง คลิปวิดีโอนี้เนาะก็ถือว่าบ่าวบุญนำได้อยู่ที่หมู่บ้านของพี่น้องพตอตรงเรื่องโดยที่ว่าไล่คนอย่างบบธนินฐนบทันหูและก็บรรเดมหอดมาทึงเนาะพี่น้องเนาะทว่เมื้อนี้บ่าวบุญนำก็ได้มานอนอยู่นี่เนาะแล้วคลิปนี้พิเศษเนาะจะให้ทุกท่านในเบ่งองการดำรงชีวิตของเขาเจ้าเนาะตอนแต่เป็นตอนเป็นตอน,นตอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเนาะเรื่องนี้ตอนนี้ก็จะเป็นการใส่น้ำพี่น้องการตักน้ำตักในเนาะการอยู่การกินจังซีแหละ แปกไม่ที่สุดอีพี่นอ้องเลยอว่วจุดพิเศษของขจ้าเนาะเือนลงนังนึงบานบอนหนึ่งนี่อาบเนี่ยขจาจะอาบบอนหนึ่งเปิดเพื่อให้เห็นเนาะบนอาบเนาะแต่ว่าบอนที่ว่า,านำให้เขาเขจ้านำะกินเถอะนะไปตักนำกินเถอะนะขจาปิดลับที่สุดพี่นอ้องเลยถ้าบอเขาเจ้าบอยใ,ใจแล้วบอยเนื้อเสื้อใจนี่เขาเจ้าบอยให้เห็นแต่แท้พี่นอ้องเลยทั่วขาขจ้ารีซอนที่สุดเลยบาบุนํำกันได้มาไิ่บู้เลยว่า อยู่ไซอยู่ไซนะอบอนที่ว่าเขาเจ้าวันไปตักน้ากินนะเห็นแต่บอลอาบน้าซอกส่กับเห็นพี่น้องเลยพราะทุกเขาเจ้าเสื่องขนาดนะอเมื่อน,นี้คลิปนี้บ่าวบุนําจะได้นําเรื่องเล่า,าตัวนี้ให้ทุกท่านได้หูได้เห็นนากันนะพี่น้องเนาะเปิดเผยทั่วโลกเลยฟักไรฟักแสได้เลยพี่น้องเอ่ะแสหากันเห็นทั่วโลกเลยเลยพราะคลิปนี้ที่ว่าจะบุ่มีใส่อีกแล้วพี่น้องเลยอ่ามีแต่ที่นี่ที่เดียว อาซองบีเอ็นสาเล่าบ่าวบุนนำจัดนำพาทุกท่านไปเบิ่งไปไปเบิ่งกันพี่น้องเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศของการตักน้ำเนาะพี่น้องเผาตรงเรื่องพอนตักน้ำแบบนี้เลยโอ้อันนั้นส้นน้ำนลยแม่บังหนึ่งบังโอ้บังเส้นน้ำบังน้ำโอ้บังน้ำโอ้แล้วก็มีกระทุกน้ำอีกโอ้เดินเดินเดินเดไปลูกอยากเบิ่งอีแม่ตักแบบใด ประธานมุสมไปเบิ่งกันเนาะปอบุณำบ่เคยเจักเทธอเนาะคือการใช้ชีวิตของเขาเจ้าโอ้ตักน้ำได้นี่นะบางน้ำเนาะบ่มีเกือพี่น้องเลย มันนําหมดแล้วเฮามาตักตึ้มแม่นบ่เอาอตักตักเต็มแล้วก็เอามาไว้โอ้ใส่บางมาียเนาเอ้าบ่แม่นเอาอยู่น้ําน้อยนี่่บ่แม่นเอาหัวยงนี่น่ะโอ้หนี่บ่แม่นเนาะบ่บ่สมโอ้สมพอ บางคลิปบางคนำได้ซอกโบเห็นเนะเาะปลากเจ้าเอาอยู่ไสเห็นโอ้อถ้าจิ้มกระเจ้ามานี่นี่เองโอ้ไปบังหนาอไทม์มาชมเนาะนี่กระเจ้าบริกินนำไงเด็ดกระเจ้าเสื่องอืออนีมโอ้โอ้เฮือนซาลี่เนาะเฮือนเกาซาลี่พี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นบวกกลับไปอยู่นี่แล้วเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบวก,กเป็นคน อ่าป๋าแล้วเด้เพิ่นว่าน่ะเพิ่นเป็นคนในเมืองแล้วเพิ่นว่าน่ะอ่าไปเห็นบ่ท่านผู้ชมเจ้าบ่ได้กินน้ำสะซายเด้นี่แหละีเจ้าเืองน่ะบคิบ่่นซอกบ่เห็นเนาะแม่เฮาสิ้วแม่นทไเอานโอ้พากันเอาแบบนี้เด้นอัพอัพอยู่ห้วยยงติแม่อบัดอนี่ไปอัพที่ห้วยอบัดกินแล้วกินห้วยน้อยเนาะ กินอยู่หยังเป็นแนี่ะเป็นยังเขาอาบบนเนื้อเออเขาอาบบนเนื้อเรากินบนไรเนาะเขาในทางผสมเชาวฮักษาความสะอาดโอ้พอไก่เตบิบเนาะไปเบิง่งเนาะทานผสมมาจีสะอาดสำเร็จเนาะ <c oughs> พี่น้องพอตรงเรื่องตักน้ำอันนี้นะครั้งแรกที่บ้าบาุได้เห็นเชาวตักน้ำกนิน cho xay bóng mình nha vì nó vậy Ok cây xung quần đấy hmm. Wow Ô oh, ngoại anh hình nó Ô Cô nào nhạc khứt mà thường thì tìm Ô nó không thầm mà thì nó. กะจะกินน้ำโอ้สมพออยู่พีเด้เฮาะสองบ่เห็นแบกที่สุดเลยพี่น้องเอยบ่เเห็นจากเทือเอ้าคือดยนีมนเทื่อโอ้อยู่นีเลยนแม่โอ้เป็นวางเลยนือ่บ่แม่นบนอัตนี่ะบ่ตักน้ดพเนาะบ่แม่นเป็นอัตักสินโอ้

ครั้งแรกที่เห็นพี่น้องพอตรงเรื่องอันนี้มันบน้บนอันบ้นเอาไว้จอกเนาะอไวจอ้จกเขาเป็นบุญตาพี่น้องเอ้ยที่ได้มาเห็นอือโอ้ยู่เนื้อสุดแล้วเนาะสุดแล้วเขาจะกินนำอยู่คุ้นห้วยนี้พี่น้องอ้า Ồ, khí thế là phải nói là này nè Bộ mì Phụ đầy Để huynh cháu 1 con mà khó cháu kín nằm đẹp nì Thêm lửa chóc sao mẹ, bộ súp nó nè เส็มแล้วอันนึงพี่น้องโอ้บบจุ่มเนาะต้องได้เอาจอ,อกใส่อย่างเดียวเนาะค่อยเอาจอ,อกใส่พี่น้องค่อยอ่อนจอ,อกที่ว่าเขาเจาะให้ไนไผ่เนาะก็มาใส้อันนี้นี้ปุ้มเลยบารายนี่แม่จุ่มเลยนะมันเปื้อนเนาะโอ,อ้ทำผสมแค่นี้จ่อยจ่อยติดกระดูกเลยพี่น้องเอ้ย 11 sciවි ิต k o n บ่มีคู่นแม่บ่มีคู่นี่คันมีเอาคูมาตักกะสิง่ายเนาะอือตักเอานี่ง่ายคู่นี่กะตักหายโอ๋ตักแล้วเสียบไว้นี่ม่นบ่ไม้นี่น่ะโอ้พี่น้องเอ้ยขาเจ้าเอาแต่อ่าอ่มนะให้เอาแต่มาเฮียนี่เนาะตัวปกไว้นี่จุ่มอย่างเดียวพี่น้องบ่เอาอื่นจุ่มดกองอันนีคือว่าแ่แม่เป็นจังวกองันคือว่าแล Va, no liebe, as, เออเป็นเห็นนบไ้อาบไปต้มน้าตีบไ้อาไปต้มน้ำแหละโอคื though, อตนสมควรนะจนแล้พี right? ่น yeah> ้องเลยว่าม you know ีหม้ออ๋อนะ่มีหม้อจิต้มน้าต้มข้าวเออเจ้าเออนนยังขนมเออข้นมตัวลูกห่านนะเนื้อเ้เพ้่เฮ้ากิ้ยย้เฮ้น้ยเ้เยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจฮ้้เป็นภา้ที่แปลกที่ส้ดเลยเอบใจเ้ยเฮเด้อที่ว่าเฮ็ให้ลูกได้เห็นวิธีตักน้เ เออลูกลูบ่เคยเห็นจักเทื่อแบบนี้นาะตักน้ําน่ะเนาะนี่แหละตักน้ํกินอยู่นี่โอ้อาบๆบ่นึงเนาะอืออาบดีบ่นแปะฝอยใหญ่น่ะอือกินลกินบ่นึงกันเฮาอาบยนเฮากินบ่เฮาอาบบ่ได้นบ่อือ่อาบน้องบาอาบบ่เือคือบ่ให้โอ้เขาอาบบ่เนื้อนอ่ๆๆโอเคๆทําส่งเจ้าักษาความสะอาดเจ้าเนาะอือ บอลูกจับมาหนึ่งเด้อนเออบอลูกจับมานนึงเดือนให้ลูกจับบ่ออ่าฮเคสวยกันเนาะอือหเฮ้ยแบกเลยโอ้ครั้งแรกที่เห็นพี่น้องพอตรงเรื่องตักน้ำไปกินพี่น้องเลยพอาตัวดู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  เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจที่สุดบอบอคิดว่าจะมีเนาะแต่ก็ส่องบ่าวบุญนําได้นําเสนอให้ทุกท่านได้เบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ยหุ่นแบกไปเลยได้พี่น้องแบกกายบาใก่เติบได้แล้วจากบอนอันที่ว่าเฮือนของเขาเจ้าห่ะจอยจอยพี่น้องเอ้ย ตอนนี er ้เขาเจ้าถือว่าบ่ยอมยืนมาบุนําเพื่อถือมีจักมือครังนึง้งหน้าและตอนทีเขาเจ้าไปบ่เป็นคือพวกเฮาจั่นคือแม่เฮามีและเขาจึไปยื่นเฮานะตอนนี้เขายังแข็งแฮงเด้เห็นบ่คือจุุตูจั่นเฮ็ดเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วนี่โอ้ my god cái tớp mình nói quá chỉ phải hình đây nằm mà thân ừ ý mẹ bố sơ cướp chắc hơn ý mẹ bố khơi bố khơi dập nam nữa ý mẹ khơi dập nam bỏ nam nè, nam ăn dập là chấp nè, bố khơi dập chắc hơn đi bố khơi ô thầm sổm nó หอนบ้านหอนเฮือนเป็นที่เรียบร้อยดูคนเจ้าใบไสเนาะลองมองเนาะอู้อ้อยนีเนาะอืมหอนบนหอนเมียนแล้วฮะอันนี้ไบใสไหม <c oughs> โอเคทรรมโสมจบกันเนาะหาขอบใจแม่เลยขอบใจด้อโดยขอบใจไล่ <c oughs> ไ <c oughs> ที่นำวิธีชีวิตดีๆแบบนี้เนาะจากนั้นก็นเข้าไปนั่งลิน,อ,นอืองาโอเคนี่บนนอนเงินเพิ่นเนาะอันนี้เป็นนำกินโอ้ได้เห็นแหลวพี่น้อยขอเขาจะกินกันแบบนี้ อืมโอ้ลูกบุญรอดให้แล้วพุ่นแม่พันธเอานมมากินอันนี้คือพี่น้องพอต้งเรื่องพันกำลังเลี้ยงลูกเนาะทำสมเลยนี่อุ้ยบุญรอดกินนมแล้วเอาเทวดาทำสมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าวิธีชีวิตในยามแรงเนาะที่เขาเจ้า ใส่ในการตักน้ำเนาะเขาจะเอาใส่บนนึงกินบนนึงในน้ำพี่นอ้องเลยนี่อันนี้คือเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ที่สุดอยู่ของเขตนี้เนาะคนมีการพัฒนาแปน้นดีพี่นอะอะ้องเลยอืมโอ้ันางน้อยในพวกรึยพี่นอะอะ้องเลยก็ถือว่าต่อไปเบราจะนำเช็ดคอนเทนต์ที่ว่าให้สัมผัสเกี่ยวกับพวกตอนนี้พวกรับนนพไปยัง น้องห้อยเป็นลูกสาวก๊กของสาวลี่เนาะติ๊กเนาะก็เรียกวบ่าววัดพวเพิ่นพี่น้องเลยทัว่วบปไปอยู่ในแม่เลยอ่ะไปเบิ่งบนเที่ว่าเขาเจออ้าอาบแม่อยู่ที่แม่บนอาบ,บน้ำนะแม่เน่ะบนอาบพนันเนาะเออเน,เนี่ยทำมาส่งบอนขาเจออ้าอาบไปนี่เป็นซวน นี่บนอาบเนาะโอ้เป็นบนอาบกินโอ้เป็ดจังซีเด้๋พี่น้องเลยเขาจะอาบอยู่นี่เนาะแล้วเขาไปกินนี่เลยเขาไปกินอยู่โอ้านานหนเบื้องนันหุ่นนพวกไก่พี่น้องเลยโอ้แปลกไหมเนาะแต่ว่าบาร์บูนัมก็ได้จับคอนเทนต์นี้ได้ จับเรื่องราวชีวิตของเขาเจ้าบทนี้ได้พี่น้องเอ้ยเพื่อให้ทุกคนเศ้าท,ทั่วทั่วเ้าโลกเลยเนาะได้ให้นํนนา,นากันะพี่น้องเอ้ยนี่ว่าการดำรงชีวิตของเข้าเป็นแบบนี้พี่น้องการกินเนาะโดยเฉพาะก,กินน,น้ำเนาะอันนี้เป็นเรื่องน้ำเลยเรื่องเข้าเรื่องน้ำบททันไล่ท่านเอาพี่น้องเนาะโอเคทำมาสมนี่นอธิว่าวคลิปนี้เนาะบาบุญนำก็จะขอบอนาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เด้อแล้วลก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปและเรื่องราวต่อไปเนาะ เพกคลิปนี้บาบุนนำก็จะข,อข,อขอ้อกาคำว่าสบายดี